เอามามาในหมอแค่ในนักดนตรีเศร้าเมียยักบาทสักวันแล้วตัวนักดนตรีสันนี่เดียวเนี่ย เพราะว่ามันมันอีกโดนอยู่แต่กันนักดนตรีเศร้าเมียสักวันแต่ว่าเหลียวเบิ้งนี่ส่งทานสิเบิดแล้วนักดนตรีนี่ลงไปไขล้านไม่สักวันหางเคียงหนาห่านกับส่งทานสิเบิดแล้วเด้อลงไปกับไปเติมทานสักวันทานไม่หยังล่ะทานไม่กีดตี โอ้ยวันซ้อนพี่น้องมันว่ามาฟังขักฟังแหน่เถอะแม่บ่ไปใส่จักเทียนางเทียงที่รีปันพระไม่เอาหลุด ถ้าลังเทียวข้ามหมากใส่ปากหอดมาท่านในหยำซ้ำหมอลำโอขึ้น อมข้าปากโจลูจะว่าจังไหนป่า ดาวบันดอนบ่ครับ เต้ยโศกดาวบันดอน โอ้ครับครับเดี๋ยวจะโศกให้เด้อครับ
เอ่อหมอลำครับหมอลำหาเขาวให้เจ้าภาพกินนะเด้อ
จังไหนจังว่าจังสั่นบาดอ่ะ มีอยู่มีอยู่แนวกินมีแต่แนวแสบแสบเด้อแม่บ่แม่นธรรมดาแต่แต่ว่าสังสังเกตอันหนึงว่ะ ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้ น้ำยาข้าวปุ้นก็แซ่บแต่ว่าสงสัยอันหนึง สงสัยอันบวชบักอือไปหยังเพิ่นคือใส่บักพริกซะนี่
มันบ่แม่นบวชบักเออ
มันแม่นหยังกัน
แจงบักเออใส่หมูตัวนั้นน่ะ
เอาติใครว่าแม่นบวชบักอือใส่บักพริกซะนี่ แม่งล่ะไม่เบิดทานติ ติ จังซั่นล่ะคนบ่มีไฟเพียนซั่นล่ะ บาดนี้เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วพะนะ เด็กมาแล้วสมมุติมันเด็กแล้วแม่เดียนหงายซื่อๆไก่พ่วมสีขันละ บาดนี้สิล้ำเลียงใดซุยแม่ฟังบาดนี้การร้องการล้ำมีมาจังใดเนี่ย ตั้งแต่กี่แต่ก่อนเด้อแม่เด้อตั้งแต่กี่แต่ก่อนมาท่านมีการร้องการล้ำดอกมีเสียงแค้นซื่อๆเสียงนกการะเวกบาดนี้เพิ่นจังเอามาเป็นกวนล้ำกวนล้ำเกิดขึ้นกวนหมู่ทางเมืองลาวสปปลาวข้ามโขงเขามาจังเป็นหมอลำก่อนหมอลำเพิ่นหมอลำหมู่บาดนี้วาดการร้องการล้ำสมัยแต่กี้เริ่มแรกตั้งตั้งแต่มีการร้องการล้ำเกิดขึ้นก่อนหมู่เป็นล้ำหยังตะกี้เขาเอิ้นล้ำพื้นอยู่ทางฝั่งลาว ล้ำพื้นห่านบ่ท่านย่อหอบ่ท่านยกไตขี่กระบองล้ำตะกี้เอาฟังล้ำพื้นจังหน่อยสักก่อนสาธิตไตเติ้นให้ผู้เฒ่าฟังสักก่อนเด้อใจเย็นๆสักก่อนเด้อวัยรุ่นก็ได้ บัดนี้ จังว่าจักเก่ากำปางก่อนผู้ที่ยาน พาอินลุงมาเห็นละสองทางนอเป็นแจง แป้งเป็นสาวสาวลุงเป็นบางแป้งเป็นสาวกะสาวลุงเป็นบางว่ายามเขาจำใบผู้ดำปีจังมีทุกมือนี้สาต่างภาษาจังว่าหมาหมูลิงกะตามพ่อเดิมเขา รู้ตนดีรู้ตนฝูงคนเถ่าบ่จำเบาของเก่าองค์พระพุทธานเจ้าสินีแล้วแต่ดูละเดี๋ยวนี้พ้นกะปีละพ้นจนละใจไพสิมาลำเดินผู้ตัวแดนดินดาวที่ที่มาที่ที่หล่นทน อันนี้แม่นลำพื้น ข้ามโค้งมาจังเป็นลำผู้ไทยลำผู้ไทยไต่ลำผู้ไทยทึงลำผู้ไทยไต่เกิดขึ้นก่อนหมู่ลำผู้ไทยไต่แล้วจังมาลำผู้ไทยทึงลำผู้ไทยไต่เพิ่นมาจังไหนบัดนี้แม่ ขึ้นถึงผู้เดือนสามก้อยลมไหวๆไปป่าหาผักหวานแกงใส่แง่ขนิ่งอายผู้ประมา น้องนี่คิดฮอดอายจังได้แวะขนิ่งหาสั่งบมาหาลัดไปอยู่ดงดอยไหมสิบไก่ไก่เศร้าไก่ไก่บ่คือไทยบ้านอื่นผู้เบามีหมื่นตื้อบ่คืออายแม่นมานะ อันนี้แม่นลำผู้ไทยไต่ลำผู้ไทยถึงจังหวัดสีโยนเขาบันนี้มอแก้น โอ้ย ละทานผู้ฟังเอ้ย เฮ้ยอย่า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  บัดนี้ว่าสิย่อขาขึ้นฝนยาซุ่มอยู่ไวไว เสียงหำยานตกใส่แป้นปันบักพร้าวหล่นใส่ดินน้ำสั่งไปใส่หงหงเฮ้ยอย่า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  บัดนี้ยามแม่เฒ่าเพิ่นใจหายเพิ่นหักไหลลูกเคยนี้ยามแม่เฒ่าใจดีแต่งลูกสาวน้ำเอื่นเล่าบ่คืนไปแล้วเล่าสั่งแนวแม่เฒ่าจมขันบ่ขาแม่เฒ่าทิมสาแล้วอายบ่คืนละนา โอ้ยนี่ละแนวข่อยบ่กล้าขึ้นผู้มันเป็นจังซี่ละ ขณะไปเก็บเห็ดขณะไปพอแล้วผมถิ่มตาเห็ดแลนอีหลีเด้อนะ อันนี้สาธิตลำผู้ไทยเทิงบาทนี้การร้องการลำพันไปเสียงควางเสียงขวางสมือนี่เสียงควางเสียงขวางตั้งแต่กี้เป็นจังไดคนไปวัดไปว่าแต่กี้ตะกอนเป็นจังไดสมือนี่เป็นจังไดบัดนี้หมอแค้น คนไปวัดไปว่าตั้งแต่กี้ไปฮอดวัดขึ้นไปศาลานอดนาพระประธานกราบลงสามเทียมมับมับมับ วาสาตัวเด้อผู้ขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บใจอะไรความไข่ใหญ่มีพนาคนสมัยตะกี้ไปวัดไปว่า แต่ว่าคนสมัยนี้ไปหอดวัดบัดนี้คนสมัยใหม่ไปหอดวัดหอดว่ากราบลงสามเทียมมามาสาตัวเด้อผู้ขาถือหวยรางวัลที่หนึ่งถือหวยลอตเตอรี่มีเงินล้านใส่กระเป๋าเนี่ยเด้อพนาว่าคนสมัยนี้เด้ สมัยใหม่สมัยมาป้งเขาสมัยเสาออกดอกผู้ยิ่งออกนอกบ้านมั่นทองกองน้ำตาไปขอเลขปันเถาะไปวัดเนี่ยกลับขึ้นมามานอนฝันบัดนี้แม่ ฝันว่าจังไหนบัดติสุนิสาฝันไปพุ่นฝันมาพี่ฝันไปพี่ฝันมาพุ่นฝันว่าเขามา ฝันมาเขามาอย่างนี่พ่อ ฝันว่าเขามาหนึ่งสองสามสี่ออกโทรทัศน์บอกหยาบบ้าได้ตัวกวางตัว
จะไปอืออะอะขันสิว่าสี่ก็ว่าโลด
มันออกมันออกกล้องเขาออกว่าได้เพื่อนสีตัด ฝันว่าเขามาสีตัวปฏิใส่เนี่ยหามไอ้หลุยคือเขา ว่าจังไดล่ะงวดนี้อย่าลืมหาแม่น หกสามอย่าลืมหา แม่นหกสามเด้อคนฟังโอ้ยโอ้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 ยน้อยละนาม ว่าไปน้ำก่อนล่ำจะซื้อเด้ แต่ว่ากะล่องเบิ่งเด้อแม่เด้อหาหกสาม หันมาถือกระซื้อไปเรื่อยๆมันสิออกดอก ดักมันสูงวดเอาโลดบาดนี้คนไปวัดไปว่าผ่านไปเสียงควงเสียงขวางแต่กี้กับบ่คือซุมือนี่เสียงควงเสียงขวางแต่กี้มีขวางเงาหน่วยหนึ่งมีลำมะนาหน่วยหนึ่งตีแซ่กันเอิญคนเขาวัดเขาว่าเสียงขวางแต่กี้ดังจังไหนวะตีแม่ดังปึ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 งเสียงขวางแต่กี้ บาดนี้เสียงลำมะนาตีรับตุ่ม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 ตีแซ่กันปึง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 ละปึงเปิดปึงปึงเปิดปึงปึงละปึงเปิดปึงบุ่มเส้นสู่คุ้มไปละวัดไปว่าเสียงกองละมานาละเตือนมาตึงบึมเปิดปึงบึมละปึงเปิดปึงบุ่มกินปนกุ้งถึงเพชรถึงเค็มกินปนกุ้งละถึงเพชรถึงเค็มตักเต็มเต็มสองถ้วยจุนพูน คนมาหาแนวกินคือเก่าเว้ย บอกจังว่าบ่ท่านในกินเข่าได้แต่เมื่อเช้าเนี่ย มันฟ้าวซะเนี่ยมันบ่เป็นหยังดอก เออบ่กินกะยาเถาะว่าตาผู้ฟังได้ฟังล่ำดีๆได้ฟ้อนมวนมวนสำหรับพี่น้องมันบ่เป็นหยังดอกชีวิตหมอลำมันกับบ่คือคนธรรมดาเด้ แต่ว่าการเป็นหมอลำมันดีอยู่หลายอย่างดีอยู่จังไหนว่าตีวสุนิสาไปบ้านนั่นบ้านนี้เข้าบ้านเจ้าของบ่ได้กินจักเตียเอาแตะมันสีแรงเอาแตะมันสีถ่วมเขาอยู่บ้านเจ้าของมันบ่เป็นราคาดอก เออผู้รับซื้อก็รับซื้อราคาถูกบัตรไปขายนั่นผู้รับซื้อไปขายทั้งนอกเมืองนอกนี่รวยแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ถูกซ้ำเก่าเฮ็ดหน้าเนี่ยว่าแม่นธรรมดา โอ้ครับครับเออรับรับรถพ่อเดี๋ยวติปลุกดอกพ่อ
โอ้ยบักเตยมันลักไปปีนผู้อีกแล้วพ่อเดี๋ยวเอิญมันเกินนะมันก็ย่างลงมา
พูดอ่ะมันขึ้นผู้อ่ะ หาบอกหาว่าบาทนี้คนสมัยใหม่เสียงควงเสียงกวางกับสมัยใหม่บ่คือกันได้แม่บาดนี้เสียงควงเสียงกวางเสียงแข็งดังขึ้นก้อนหมูเสียงฉาบนี่ละตีซะกันแพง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 อันนี้เสียงฉาบ นี่ละมันมีกวางสุดมันมีหลายแนวเสียงกวางตีรับพึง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 ตีใส่กันบัดนี้ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งเขาวัดห้าร้อย สร้างศาลาบ่แล้วจักเทีย บ่ว่าแตาศาลาหัวละครั้งสร้างบ่แล้วจักเทีย แสดงว่าวัดอันวัดบ้านผู้ขาดอกว่าแม่นวัดบ้านเฮาบ้านเฮาถือว่าดีอยู่แม่อ่อนซ้อนคักยังว่าไปหอดวัดหอดว่าก็ดีดีขี่เขาไปวัดผู้ได้แม่ว่าแม่นงานอยู่วัดซะเด้ขี่ลงไปแล้วเลยขี่มาพี่ เห็นห่านอยู่พี่ก็เลยมาพี่สันดอกอันนี้เสียงกวางเสียงกวางสมัยแต่กี้บาดนี้คนเฮาบาดนี้แต่งเพียงไว้แต่กี้กับมวลคือกันเพียงแต่กี้เพิ่นแต่งไว้เพิ่นว่าจังไหนว่าตีแม่เพิ่นว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาในน้ำมีป่าในน้ำมีข้าวทำมาหากินละแผ่นดินของเราปลูกเลี้ยงสร้างเยาอยู่รวมกันไปเราอยู่เป็นสุขและสนุกสนานเราตั้งถิ่นฐานมาจนยิ่งใหญ่เมืองไทยเรานี้แสนดีกะไรเรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย อันนี้เพียงสมัยตะกี้เพิ่นแต่งไว้ บาดนี้เพียงสมัยใหม่แต่งมาจังไหนบาดนี้เพิ่นเอามาแปลงใหม่บาดนี้ สมัยคนเป็นหนี้เป็นศีลเพิ่นแต่งมาจังไหนเพิ่นว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาในน้ำไม่มีป่าในน้ำมีแต่นี่นอสอสามไม่มีเอาไปจำนำสหกลอน นี่ละคนสมัยสมัยนี้เป็นหนี้เป็นศีลหลาย บาดนี้การลองการล้ำผ่านไปบาดนี้สมัยที่สองผ่านมาเป็นการเอาหมอลำขวัญมาประยุกต์ใส่หนังตะลุงหนังตะลุงเกิดขึ้นอยู่เมืองพัทลุงก่อนหมู่ตะกี้เขาเอิ้นหนังตะลุงนี่อยู่เมืองพัทลุงเอามาทางภาคอีสานเอิ้นหนังประโมไทยหรือว่าหนังบักตื้อนี่พระลักพระล่ำพระลือสีบักแม่บักตื้อสาวสีสาวท่าบาดนี้แอบไว้สามทางข้างหน้าเอาผ้าขาวมากลางตัดต้นกล้วยไว้ถ้าเสียบเมื่อนี้บ่มีต้นกล้วยเอามาลำผู้ยิ่งนี่ละเสียบแทนต้นกล้วยละอีแม่ เอามันมีหู้คือกันเนาะ คือสิเสียบบัวบัวดีซะเด้ ต้นกล้วยต้นกล้วย บัดนี้หนังตะลุงเพิ่นว่าจังไดมันสิมีก่อนล้ำออกมาก่อนเพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่าเด็กมาแล้วการล้ำกันต่อล้ำนั้นเด้อละพ่อตันบ่ต่อบ่ต่อหันเข้าใส่ก่อนอันทางลำมันเด้อแม่ก็มีไรพอละผลก่อนไหลพามีบ่อึดดอละแม่นบ่อยากแต่งขึ้นน้ำเด้อละแม่นสู่มือสู่มือไหลเจ้าแต่งก่อนจัดกันปีละโนละแม่นกุมกลอนกุมก้อนไหลคักซุ่มก่อนลำเด้อแม่ถึงสีพันดอนพันดอนละหมู่เพียงแก้มพร้อมสลับจับจับบาเดน้องใจซองละบาเดโอ้นอนองดึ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 งเด้อลงดึง เอินเด้อแม่บ้านังบักเตือมบักเตือกับแม่บ้านต่อมาก็เดี๋ยวนี้นะตามที่ผมเห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะตามที่ผมเห็นแล้วนั่งนำกันเนาะละแม่นหลายคนแม่ลาหลายคนหน้าจอติดต่อพวกเขาแล้วลองจ่าเบาบาลองเป็นเพลงกาบสอยพญาย้อยอ้อยทานแรง ย จากแรกพระฤาษีออกจากก้อนหมูบัดนี้สุนิสาเอาต้นกล้วยไว้ทาเสียบเด้อ อันนี้สมมุติเป็นไม้เท่าพระฤาษีเด้อแม่เด้อ เออเออ ว่านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมื่อนั้นท้าวพระโกสีตะไววันจุเลว่ากันจอมไทยยังจะยกมือขึ้นสิบถึงเหนือเสียนจันก็ส่งทูบเทียนต่างมาลาองค์พระพุทธพระธรรมปฏิลำเลียนมาองค์พระคุณพระไวยพระมาลัยที่นี้ที่นางบริเวลาบางดงถ้ามันพังเอ๋ยไปนิดถ้ามันพังเอ๋ยไปหน่อยปวดให้ลูกน้อยแต่คุณนายเจ้าขาได้โลดเตียนละพอได้เป็นละควันตามาดูลูกจะเป็นอย่างไร เสียบต้นกล้วยจับ ไม่จะเผาไปแม่ต้นกล้วยให้เสียบสักก่อนแม่ พระฤาษีพันไปบัดนี้บักแม่เปลี่ยนสาวบัดเนี่ย บักแม่ไปเรียนสาวสาวท่าเขียนฝ่ายอยู่ใต้ตาราง สาวท่าว่าเจ้าไหนมือคำแอวหลอกจอกบัดเนี่ย เออ อันนี้สาวท่าเขียนฝ่าย เงี้ยแง่กะเงี้ยแง่เงี้ยแง่เงี้ยแง่กะเงี้ยแง่เงี้ยแง่เขียนไปดังมาแวแวเจ้าบ่มาแวนี่สิไปแท้แวใส่หรือว่าไทยเงี้ยนี่บ่มีน้ำพึ่ง สาวท่าว่ามานี่บักแมบตายมาบัดเนี่ย เออเออ ป้าดอีท่ามันเขียนฝ่ายตัวน่ะพนาวา บักแม่มันก็เลยใจพญาไปท่าไอ้ท่าเงี้ยบ่มีสีนากาบินมาพ่อสิได้ลวงอยู่บ่ท่าพะนะ สาวท่าก็แล้วพี่แมบเงี้ยบ่มีสีหนากะไข่กอจมูกบ่มีดังดังบ่มีกระดูกบัดว่าขี่หมวกน้อยสิไปหงอยู่บ้านไหนล่ะพี่แมบปะ บัดนี้บักแม่มันใจหายปาดท้อขี่หมวกน้อยสิไปหงอยู่ไปมันพิษแม่มึงบ่ตาปะนะ สาวท่าก็เลยมาพี่แมบขนแข้งเจ้ากะซ่าขาเจ้ากะเกิงซาดแต่กี้แต่ก่อนท่านสั่งหยังจังดังแมบละพี่แมบปะนะวะบักแมบมันใจหายซาดแต่กี้แต่ก่อนท่านสั่งหยังจังดังแมบซาดแต่กี้กูจีเมียมึงละท่าปะนะ จบกะละแม่นจังนองงามงามกะละแม่นจังนองจอบจ้องกะละแม่นจังนองจังว่าเดินนอนละแม่นไปภายถึงเฮือนแบบนี้กันเจ้านั่งกะละแม่นยองยอขันเจ้านั่งกะละแม่นยองยอเจียวไปแม่นเงี้ยนั่นลันนาขนุนวันนี้นะ อันไหนก็เอ้ย ใบหำห้วยมาสร้างว่าเทวะเนี่ย มันนี่ตอดมือเด้ จบสลัดหนังตะลุงบัดเนี่ยแม่ บาดนี้การท่านคนเฮาเกิดมาแล้วต้องสร้างศีลกินท่านเมื่อนี้ทำบุญขึ้นบ้านไม่กับเป็นกันท่านคือกันเอาเอาเอากันยากไรนั่น ได้อยู่ครับได้อยู่ใจเย็นสักคนเด้อพี่ไอเด้อ กูหลับเอากูหลับแดงร้องให้เราเด้ว่าหันนี่เจ้าไปอยู่ใส่ เดี๋ยวจีร้องให้ไม่ดอก